สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเครื่องมือดีๆจากแอป Google Photo มาฝาก มีทั้งปรับวิดีโอไม่สั่น และดึงภาพนิ่งออกจากวิดีโอ ขั้นตอนแรก เข้าไปที่แอป เลือกวิดีโอที่ต้องการแก้ไข กดที่แถบเครื่องมือตามลูกศรชี้ กดที่สี่เหลี่ยมตามที่ลูกศรชี้นะครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กดที่บันทึกสำเนาครับ ตอนนี้เราก็ได้วิดีโอที่แก้ไขการสั่นเรียบร้อย ลองเปรียบเทียบกันระหว่างด้านบนที่ยังไม่ได้ทำกับด้านล่างที่ทำแล้ว ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ลองดูคลิปนี้นะครับ ผมทั้งเดินเร็วและช้าสลับกันไป ด้านบนยังไม่ได้ทำนะครับ ด้านล่างทำแล้ว
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shopping, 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 shopping. It's my life.
ลองดูอีกคลิปนะครับ สังเกตว่าด้านล่างจะนิ่งกว่าเดิมมาก แต่มีข้อสังเกตว่าวิดีโอของเราจะถูกตัดขอบไปนะครับ เวลาถ่ายให้เผื่อไว้ด้วยนะครับ ต่อไปเรามาเอาภาพนิ่งออกจากวิดีโอกันนะครับ เลือกวิดีโอที่เราต้องการ แตะไปที่แถบเครื่องมือตามลูกศรชี้นะครับ กดค้างไว้ตามลูกศรชี้แล้วเลือกหาภาพตามใจชอบเลยครับ เมื่อได้ภาพแล้ว กดส่งออกเฟรม เราก็จะได้ภาพนิ่งมาครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และช่วยแชร์ให้เพื่อนๆได้ใช้กันด้วยครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ